สวัสดีค่ะป้าวันเพ็ญ เอมมี่นะคะ คือที่เอมมี่ทำคลิปขึ้นมาเพราะว่าป้าบอกว่าเอมมี่ทำคลิปมา ทะเลาะกับป้ามาเถียงกับป้า เอมมี่ไม่ทำค่ะ เอมมี่จะพูดกับป้าดีๆ ภาษาคนนะคะ ป้าฟังรู้เรื่องไหมคะ เอมมี่จะพูดภาษาคนนะคะ ถ้าป้าฟังยากนิดนึง ป้าก็ตั้งใจฟังดีๆนะคะ คือเอมมี่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวในสิ่งที่ป้าทำเกี่ยวกับป้าอยากโชว์รถ โชว์บ้าน โชว์ไข่มุก โชว์อะไรของป้าค่ะ แล้วแต่ป้านะคะ อันนั้นคือ อยากทำให้คนไม่ชอบ อยากทำให้คนเกลียด หรืออยากทำให้คนดูถูกก็เรื่องของป้านะคะ แต่สิ่งที่เอมมี่จะพูดกับป้าคือ เอมมี่ไม่อยากให้ป้า มา ด่าพ่อของเอมมี่อะค่ะ คือพ่อในหลวงของเอมมี่อะค่ะ เอมมี่รักและเทิดทูนนะคะ คือตั้งแต่เกิดมา ถ้าเอมมี่เห็นอะไรที่ เอ่อ ป้ามาพูดไม่ดี หรือ ป้าเขียนในทางที่ไม่ดี คือทุกคนอ่านแล้วเขาก็รู้อะค่ะ เพราะว่าป้าเป็นสีแดงใช่ไหมคะ ป้าไม่ชอบใช่ไหมคะ หนึ่งหนึ่งสอง ป้าบอกป้าไม่ชอบเนาะ แล้วทุกคนที่เขามาอ่านในเพจของป้าค่ะ เขาก็รู้ทุกคนนะคะว่าป้าหมายถึงใคร คือยกตัวอย่างอะนะคะ ที่ป้าพูดอะค่ะว่า เอ่อ มีเมียหนึ่งที่ป้าบอกว่า ทักษิณเป็นนักโทษที่น่าอิจฉาที่สุด เพราะว่า ได้ไปอยู่หลายๆประเทศ อันนั้นคือ อันนั้นคือป้าอิจฉาคนเดียวอะนะคะ และก็ ตอนแรกอยู่ประเทศไทย แต่ว่ามีตัวกาลกินี บางคนที่ไม่ชอบ ก็เลยให้ออกไปต่างประเทศ ที่ป้าเขียนขึ้นมานะคะ มันหมายถึงใครคะ หมายถึงใครคะป้า ที่ ป้าเขียนขึ้นมาบอกว่า คนบางคนอิจฉาทักษิณ เห็นคนชอบทักษิณเยอะ ก็เลยไม่อยากให้ทักษิณอยู่ในประเทศไทย ป้าหมายถึงใครคะ อันนี้ถ้าเผื่อเอมมี่เข้าใจผิด เอมมี่ก็จะได้เข้าใจให้ถูกต้องอะค่ะ แล้วก็ขอโทษป้าด้วยนะคะ ที่ ที่กล่าวหาป้าว่าป้าพูดให้ พ่อของเอมมี่อะค่ะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่ป้าบอกว่า คนไทยฆ่ากัน เพราะอีบ้ากับไอ้ห่าลาก อันสองอันเนี้ยป้าหมายถึงใครคะ ป้าตอบเอมมี่ได้ไหมคะ อีบ้ากับไอ้ห่าล่า อันนี้ถ้าเผื่อเอมมี่เข้าใจผิด เอมมี่ก็ขอโทษป้านะคะ แต่เอมมี่อยากให้ป้าตอบเอมมี่อะค่ะว่าสิ่งที่ป้าพูดนั้น ป้าหมายถึงใคร ส่วน เรื่องอื่นๆ เอมมี่ไม่ขอ คุยกับป้า ไม่ขอเคลียร์กับป้า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ปัญญาอ่อนมาก ที่เรื่องเอ่อ ป้าบอกว่ามีรถ เอมมี่มีรถไหม ถ้ามีมีปัญญาเอามาโชว์ไหม เออ เอมมี่มีทองไหม มีแหวนเพชร มีอะไร เอม เอม เอมมี่ไม่มีอะค่ะป้า เอมมี่ เอมมี่ไม่มี คือ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาโชว์ให้คนเขาอิจฉาหรือว่าแสดงความร่ำรวย สิ่งที่ป้ามี ป้ามีป้าก็ดีแล้ว ก็มีไปนะคะ เพราะว่าป้าไม่เคยมีใช่ไหมคะ เพราะว่าป้าหามาได้ ป้าก็บอกนี่ว่ามันลำบากยากเข็ญ ไม่มีตังค์ต้องไปทำงานที่ที่ต่างประเทศตั้งแต่อายุยังน้อย ตอน ไปทำงานที่ไหนนะสิงคโปร์หรือว่าอะไร อือหือ นั่นก็เรื่องของป้า ป้ามีป้าอยากโชว์ก็เรื่องของป้า แต่ป้ามาบอกให้เอมมี่เอาไปโชว์เหมือนป้า เอมมี่ไม่ทำค่ะ เพราะว่า มันดูปัญญาอ่อน แล้วก็มันดูแบบ ยังไงอะ คือ เหมือนคนไม่มีการศึกษาเขาทำอะค่ะ อุ๊บ ขอโทษนะคะ เอ่อ คนที่ไม่มีการศึกษา ป้าบอกว่าป้าจบป สี่ นั่นก็คือมีการศึกษา คือระดับป สี่ นะคะ แล้วเอมมี่ไม่ได้ว่านะคะ แต่ เอมมี่จะบอกว่า พ่อกับแม่ของเอมมี่ก็จบป สี่ ค่ะ แต่เขาไม่ได้ทำพฤติกรรมแบบป้า เขาไม่ได้ทำให้คนรังเกียจ เอมมี่ว่า ป้าคงป่วย และก็ มาเถียงกับเด็ก บอกพยายามให้เด็กมาเถียงกับตัวเอง หรือว่ากับคนอื่นอีกมากมายเยอะแยะ ที่เอมมี่ ดูตามตามเฟซของป้านะคะ เมื่อก่อนเอมมี่ไม่สนใจหรอกค่ะ ที่ป้า add เอมมี่มา เอมมี่ก็รับ add ไปอย่างนั้นแหละค่ะ แต่เอมมี่ไม่รู้หรอกเพราะว่าป้าไม่มีตัวตน แต่สิ่งที่เอมมี่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ ป้าแค่อยากดังอยากเกาะกระแส แล้วป้าทำงาน ป้าคิดว่า ป้าทำงานให้ใครคะ ทำงานให้คนชื่อทักษิณเหรอคะ ที่เขาเป็นอดีตนายกแล้วเขาก็ ไม่ได้อยู่ในประเทศเราแล้ว Emmy เห็นเพจของป้าค่ะ ที่เขียนขึ้นมาเกี่ยวกับชุมนุมคนอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือการรณรงค์ อันนั้นก็คือเรื่องของป้างานของป้า แต่สิ่งที่ Emmy จะบอกวันนี้คือสิ่งที่ Emmy ไม่ชอบก็คือไม่อยากให้ป้าตอแหล หรือว่ามาทะเลาะหรือว่ามาโพสอะไรที่เป็นยาอ่อนอะไรเกี่ยวกับ Emmy แล้วก็ไม่อยากให้ป้ามาบอกว่าพวก Emmy โหนเจ้าหรือว่าอะไร เอ็มเอ็มพวก Emmy ไม่ทำหรอกค่ะ เพราะว่านั่นมันเป็นแบบ อะไร มีอะไรต้องทำอีกเยอะอะค่ะ ไม่ใช่ว่าจะต้องไปทำแบบนั้น คือพ่อนี่เอาไว้ข้างบนนะคะ เอาไว้บนหัว คือกราบไหว้ทุกวัน ถึงแม้จะอยู่ต่างประเทศก็ไม่เคยลืมอะค่ะ โอเคนะคะ เข้าใจนะคะ พูดภาษาคน เข้าใจนะคะ บ๊ายบาย